ทุกวันนี้ท่านกำลังพยายามเอาชนะอะไรอยู่ โลกสอนให้เราต้องเอาชนะ ชนะคู่แข่ง ชนะการแข่งขัน เหนือกว่าใคร ได้เงิน ได้อำนาจ ได้การยอมรับ แต่ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมเห็น ทุกสิ่งที่แสวงหา ล้วนเป็นของนอกกาย ได้แล้วก็เสีย เกิดแล้วก็ดับ แม้แต่การเมืองของเรา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเอาชนะตัวเอง เอาชนะความโลภ โกรธ หลง เอาชนะกิเลส พ้นจากการยึดติดในขันธ์ห้า หากท่านปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ทุกวัน สักวันหนึ่ง แม้เพียงชั่วขณะ ท่านจะสัมผัสเงาของชัยชนะนี้ ในวินาทีนั้นท่านจะรู้ทันทีว่าความสุขสงบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นความจริง ไม่มีคำถามใดเหลืออีก ไม่มีความสงสัยใดคงอยู่ นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง พระธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้